อินซีจะสอนทำฮักกี้วักกี้ แล้วอินซีจะมาสอนทำฮักกี้วักกี้
ดอนนะ นะแอ ได้ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงข้างบนหรือเปล่านะ เฮ้ยอยู่จริงๆด้วย สวัสดีครับวันนี้ผมสอนทำ สผมจะสอนทำฮักกี้วักกี้ครับเข้าไปเลย
อยู่ห้องเบื่อๆก็มานั่งระบายสีเล่นดีกว่า อันนี้เป็นแอป Color Time นะคะ เป็นแอประบายสีที่มีแบบให้เลือกเยอะมากๆ นี่เลยเราเลือกเป็นรูปนี้ค่ะ ระบายสีเพลินมากเลยทุกคน แค่จิ้มจิ้มไปตามตัวเลขเท่านั้น แอปนี้ถ้าใครเบื่อๆหรืออยากหาอะไรทำให้มันผ่อนคลายก็แนะนำเลยค่ะ
จบแล้ว
แบบเป็นตัวละครผู้ชาย อืม แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ ไม่ใช่นะครับตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็ เปลี่ยนสีนี้ แป๊บนึงผมขอ แล้วก็เป็นสี นู่นนู่นเนเนเน ก็
Oh no. Oh no. Oh no.
ปอต้องตกใจกว่าที่จะได้ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ อืมอืม แต่มันต้องสูงนะฮักกี้วักกี้ ลบเอาใหม่
ลาเบซ่า อยู่ที่นี่ตลอดไปนะจ๊ะ
ที่ นี่
เบื่อ
ก็จบแล้วนะครับ
เอ๊ะจบแล้ว